สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ไฮโซหน้าใหม่ คน5ราศีนี้รุ่งสุดกลางปี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคน5ราศีที่มีเกณฑ์ว่าร่ำรวย ชีวิตนี้ได้ตั้งหลักปักฐานก็ตอนนี้นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณให้นะคะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆค่ะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน5ราศีราศีแรกที่มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้ได้ตั้งหลักปักฐานกันสักทีคือ ท่านเกิดในราศีสิงห์ หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ราศีที่2คือ ท่านจะเกิดในราศีกัน หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ราศีที่3คือท่านจะเกิดในราศีพฤษภ หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ราศีที่ 4 คือ ท่านจะเกิดในราศีธนู หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ร่ำรวยกันตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ แถมในตลอดทั้งปี 2567 รายรับต่อแถวกันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ จะเริ่มสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยค่ะ จะพีคสุดๆที่กลางปีเป็นต้นไปเลยนะคะ ปักหลักอย่างเรียบร้อย นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นแห่งความร่ำรวย เพราะว่าชีวิตพื้นดวงยังไง ก็จะต้องร่ำรวยอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกท่านทั้ง 5 ราศีเอาไว้ณที่ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ